ผมว่าวันเปิดขายการ์ดจอ GeForce RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยคือความโกลาหลขั้นสุดเลยนะฮะ เพื่อนๆลองดูคลิปนี้ครับ อันนี้คือคลิปที่มีคนเอามาลงในกลุ่ม NVIDIA ของทาง Reddit นะครับเขาโพสต์ตอนคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งคืนก่อนที่ NVIDIA เนี่ยจะเปิดวางจำหน่ายการ์ดจอรุ่นที่ว่านี้อย่างเป็นทางการ ที่เห็นตรงนี้ครับ ไม่ใช่คน homeless มากางเต็นท์นอนบนถนนอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่อันนี้คือคิวหน้าร้าน Microcenter ครับ ร้านคอมเจ้าใหญ่อันดับต้นๆของทางสหรัฐเขาเลยนะฮะ เพื่อนๆลองดูคิวสิครับจำนวนมหาศาลขนาดนี้จองที่กันเต็มตั้งแต่คืนก่อนหน้าเนี่ยและที่เห็นเนี่ยแค่สาขาเดียวนะครับ จริงๆแล้วมีสาขาอื่นร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน ใครสนใจเรื่องแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูใน Reddit ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมถามตรงๆเลยนะฮะ ในฝั่งไทยเราเนี่ยมีใครที่ hype ขนาดนี้ไหมฮะ มีใครคิดว่าจะลงทุนไปกางเต็นท์หน้าร้านคอมเพื่อซื้อการ์ดจอไหมครับ หรือคิดว่าช่างมันก่อน เดี๋ยวรอหาซื้อง่ายๆ ค่อยว่ากันจะดีกว่า อันนี้ไม่ใช่แค่การ์ดจอนะครับ แต่ว่าสินค้าอื่นๆที่มัน hype อย่างเช่นพวก iPhone ตอนเปิดตัวเนี่ย ผมก็เห็นมีเรื่องคล้ายๆกันเกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ฮะ ผมนั่งอ่านโพสต์ใน Reddit แล้วก็ไล่ดูช่องยูทูบเบอร์ต่างประเทศหลายๆช่องที่เขาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเข้าคิวซื้อการ์ดจอเนี่ยฮะ ผมยิ่งเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นเรื่องจริงไม่มีใครพูดเวอร์แต่อย่างใด อย่างเช่นช่องนี้ครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเลิกงานแล้วก็ไปถึงหน้าร้าน Microcenter ตอนทุ่มครึ่งของคืนก่อนวันวางจำหน่าย และเขาเนี่ยได้คิวที่ หกสิบ กว่าไปแล้วนะฮะ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นฮะประมาณสามทุ่มครึ่งครับ ผู้จัดการร้านเนี่ยก็เดินออกมาประกาศว่าในสต็อกของร้านสาขาเนี้ยจะมี ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อยู่แค่ ห้า ตัว ส่วน ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยจะมีที่ เจ็ดสิบเก้า ตัว พอได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ คนที่เข้าแถวอยู่เกินครึ่งก็ลุกแล้วก็เดินออกไปทันทีนะครับ แบบประมาณว่าไหนๆเราก็ไม่ได้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อยู่แล้วก็เลยไม่รู้จะอยู่รอไปทำไมใช่ไหมฮะ แต่ว่าทางช่องเนี่ยเขาก็ยังอยู่ต่อนะครับ เพื่อรอดูสถานการณ์ในตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง สรุปคือ เจ็ดโมงเช้าครับ คิวก็กลับมายาวเป็นร้อยคิวอีกครั้งหนึ่งอ้อมตึกอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าคนที่เขาเข้าคิวเกินเลข แปดสิบ ไปเนี่ยเขารู้หรือเปล่าฮะว่าของเนี่ยมันไม่พอขายจำนวนคนอยู่แล้ว เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายฮะมีคนกลับบ้านมือเปล่าไปก็หลายคนเหมือนกัน อีกอย่างที่ผมสงสัยเลยนะครับก็คือคนที่ไปเข้าคิวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการ์ดจอซื้อ iPhone หรือว่าซื้อของอะไรก็ตามที่เป็นกระแสในช่วงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งใจจะซื้อไปใช้กันเอง หรือว่าซื้อไปขายโก่งราคาต่อกันแน่ครับอันนี้เพื่อนๆคิดยังไง หรือว่ามีใครรู้เบื้องลึกตรงนี้รบกวนช่วยคอมเมนต์เข้ามาคุยหน่อยฮะด้วยความอยากรู้ฮะผมก็เลยเข้าไปดูใน eBay นะครับว่ามันมีคนเอาไปขายต่อไหมแล้วก็ขายต่อที่ราคาประมาณเท่าไหร่ จนกระทั่งผมได้พบว่ามันมี RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ราคาดีๆ เต็มเลยนะฮะบางอันก็ราคาเท่าของ NVIDIA ตั้ง บางอันก็ถูกกว่า หรือบางอันก็แพงกันอยู่เล็กน้อย ผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ไม่มีใครโก่งราคามากมายขนาดนั้นนี่หว่า แต่พอกดเข้าไปดูแล้วฮะสรุปคือที่เขามาขายเนี่ยฮะเขาไม่ได้ขายการ์ดจอนะครับเขาเอารูปของการ์ดจอมาขาย เพื่อจะดักแกล้งพวกบอทที่มากวาดซื้อของหน่อยฮะ แล้วเขาก็เขียนไว้ชัดเจนด้วยนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนอย่ากดซื้อเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยจะเป็นรูปของการ์ดจอไม่ใช่การ์ดจอนะครับ บางอันก็ตั้งไว้บนชื่อนะว่าอ่านก่อนซื้อด้วย คือมันหนักถึงขั้นที่แบบว่าแทบจะทุก listing บน eBay เนี่ยครับเป็นการขายดักบอทหมดเลยนะครับ ของจริงๆที่มีการ์ดจอจริงๆเนี่ยผมเห็นอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง รายการเท่านั้นเองนะฮะ แล้วราคาครับก็โก่งไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ยิ่งเจอแบบนี้ผมก็ยิ่งสงสัยหนักขึ้นไปอีกนะฮะว่าเฮ้ยคนเข้าคิวเยอะขนาดนี้แต่ใน eBay มันแทบไม่มีคนเอามาขายโก่งราคาเลย แบบนี้ก็ต้องเป็นไปได้อยู่ สอง ทางนะครับ ทางแรกคือคนเหล่านี้คือเกมเมอร์ที่ซื้อแล้วเอาไปเล่นจริง ๆ หรืออีกทางก็คือพวกที่ไปเข้าคิวเนี่ยไม่ได้ได้การ์ดจอกลับบ้านไปเลยด้วยซ้ำนะครับ หรือไม่แน่เขาก็อาจจะไปซื้อ ห้าศูนย์แปดศูนย์ อะไรอย่างนี้ละมั้ง เพราะว่าสต็อกมันก็อาจจะเยอะกว่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ผมก็พยายามสืบต่อนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สต็อกของ RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่ทุกคนต้องการกันเนี่ยมันมีอยู่มากหรือว่าน้อยแค่ไหน ในฝั่งไทยฮะเอาตรงๆครับคือผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มี connection กับร้านหรือว่าตัวแทนในไทยอะไรสักเท่าไหร่และปกติเวลาผมตามข่าวเนี่ยผมก็มักจะดูจากสื่อนอกหรือไม่ก็สิงอยู่ตาม Reddit เป็นหลักอยู่แล้วครับแต่ทั้งฝั่งอเมริกาเนี่ยครับหน้าร้าน Microcenter แต่ละสาขานะฮะจะมีการเอาป้ายมาแปะตอนเช้านะครับว่าการ์ดแต่ละตัวที่เข้ามามีอยู่เท่าไหร่อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับและทาง community ของทาง Reddit ฮะก็รวบรวมจากแต่ละสาขามาเนี่ยเป็นตัวเลขได้ประมาณนี้เลยนะครับอย่างสาขาใหญ่สุดฮะจะเห็นว่า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยได้ไปที่ หกสิบเจ็ด ตัว ห้าศูนย์แปดศูนย์ ได้ไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วฮะก็คือ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยได้ไปหลักหน่วย หรือที่หนักๆเลยนะครับก็คือบางสาขาไม่ได้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ไปสักตัวเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็อาจจะได้ไปประมาณหลัก สิบ ใบฮะโดยรวมแล้วครับร้าน Microcenter ซึ่งเป็นร้านคอมที่ใหญ่สุดในสหรัฐเนี่ยมี RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ทุกสาขารวมกันที่ สองร้อยสามสิบสาม ตัว แล้วก็ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ตัวฮะโอ้โห นี่ขนาดร้านคอมที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับยังได้มาแค่นี้เองนะครับ เห็นตัวเลขอย่างนี้แล้วนะครับ ผมเนี่ยรู้สึกโชคดีมากเลยนะครับ ที่ตัวเองเนี่ยได้การ์ดรุ่นนี้มาโดยที่ไม่ต้องไปต่อแถวแย่งชิงอะไรกับเขานะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยฮะว่าผมเอาตัวนี้มาจากไหน คือผมเนี่ยครับเป็นคนที่รับจ้างรีวิวให้กับเว็บคอม Overclock Zone อยู่นะครับ และการ์ดตัวนี้ก็ถูกส่งมาจากทาง NVIDIA โดยตรง ใครอยากดูรีวิวของผมนะครับก็สามารถไปดูที่ช่อง Overclock Zone ที วี ได้เลยนะครับ ผมก็ลงรีวิวตัวนี้ไปตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางเว็บไซต์แล้วก็ NVIDIA ด้วยฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องจำนวนของที่มีกันต่อนะฮะ นอกจากร้าน Microcenter ที่เป็นร้านใหญ่สุดแล้ว ก็อาจจะมีกระจายไปตามร้านที่เล็กกว่าบ้าง แต่ก็คงไม่มากสักเท่าไหร่หรอกครับ ก็คงแค่หลักหน่วยนั่นแหละฮะ แต่อีกแหล่งหนึ่งครับที่ผมเห็นว่ามีเยอะมากๆเลยก็คือใน YouTube นี่แหละครับ เพราะว่ารอบนี้ดูเหมือนว่า NVIDIA เนี่ยจะส่งให้ยูทูบเบอร์ไปรีวิวเยอะมากๆเหมือนกันฮะ ตรงนี้ครับ ทางช่อง Gamers Nexus เนี่ยเขาก็ทำ coverage ไว้แล้วนะครับ โดยเขาเนี่ยได้มีการสืบจากเลขบนกล่องนะฮะว่ามีจำนวน unit ที่ส่งออกไปต่อล็อตเนี่ยเท่าไหร่บ้าง วิธีก็คือเขาไล่ดูตามคลิปแกะกล่องของยูทูบเบอร์คนอื่นๆเลยนะฮะ หรือไม่ก็ไปถามจากพรรคพวกที่เป็นสื่อเหมือนกันนี่นะฮะ จนได้ข้อสรุปมาว่าตอนนี้ฮะ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่อยู่กับสื่อเนี่ยมีอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ใบ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกมาตรงๆนะครับว่าเขานับแค่ที่เขานับได้เท่านั้น อาจจะไม่ได้นับรวมพวกสื่ออื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามฮะเขามีวิธีการคำนวณเพิ่มเติมฮะด้วยการบวกตัวเลขรหัส shipment ของ review sample ที่คาดเดาจากข้างกล่องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเขาคำนวณออกมาได้นะครับว่าจำนวน ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Founders Edition ที่อยู่กับสื่อตอนนี้น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของสต็อกที่ขายจริงในร้าน Microcenter แล้วฮะง่ายๆเลยฮะก็คือเขาเนี่ยพยายามสื่อว่าการเปิดตัว ห้า ห้าสิบเก้าสิบ ครั้งนี้มันเป็นการเปิดแบบ paper launch หรือว่า media launch นะครับ เพราะว่าของส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยมันอยู่กับสื่อนะฮะ มันไม่ได้อยู่กับร้านขายของให้ผู้บริโภคสามารถหาซื้อได้แต่อย่างใดนะครับ ส่วนพวก System Integrator หรือว่าพวกคอมแบรนด์แบบว่าประกอบเสร็จเนี่ย อันนี้คุณสตีฟก็รู้จักอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันนะครับ เขาพยายามติดต่อจากเจ้าที่เขารู้จักมานะ และได้ข้อมูลมาว่าแบรนด์ใหญ่ๆบางเจ้าเนี่ยได้ ห้าสิบเก้าสิบ มาแค่ใบเดียวในช่วงแรกนะครับ และก็อาจจะได้เพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยหลังจากวันเปิดตัวไปแล้วนะครับ ส่วนอีกเจ้าก็ได้มาที่ ยี่สิบ ตัว เสร็จแล้วเขาก็ขายพร้อมคอมเซ็ตเนี่ยหมดเกลี้ยงภายใน สาม นาทีเลยนะครับ อันนี้ฮะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่เปิดตัว RTX สี่สิบเก้าสิบ แล้วเนี่ยแบรนด์พวกไอ้ System Integrator ทั้งหลายเนี่ยฮะบอกมาด้วยว่าตอนช่วง สี่สิบเก้าสิบ เนี่ยมันมีจำนวนสต็อกการ์ดจอเยอะกว่านี้มาก ๆ เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันนะครับว่า ห้าสิบเก้าสิบ เนี่ยมีจำนวนน้อยมากจริงๆฮะเมื่อเทียบกับตัว สี่สิบเก้าสิบ ตอนเปิดตัว และก็ไม่ใช่ว่าตอน RTX สี่สิบเก้าสิบ เปิดตัวเนี่ยมันจะมีของในสต็อกให้หาซื้อได้ง่ายมากมายอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตอนนั้นหนักแล้วตอนนี้หนักกว่าไปอีกนะครับ เพราะจะว่าไปแล้วครับไอตัว สี่สิบเก้าสิบ กับ ห้าสิบเก้าสิบ เนี่ยมันใช้ process node ของ ที เอส เอ็ม ซี อันเดียวกัน และตลอดช่วงอายุของตัว สี่สิบเก้าสิบ เนี่ยมันไม่เคยเป็นการ์ดจอที่หาซื้อได้ง่ายด้วยซ้ำนะครับ แบบนี้จึงไม่แปลกฮะที่ RTX ห้าสิบเก้าสิบ ตอนเปิดตัวมาเนี่ยในล็อตแรกจะหาของยากแบบนี้คำถามสุดท้ายก็คือทำไม NVIDIA ถึงเลือกจะเปิดตัวตอนนี้ทั้งๆที่รู้อยู่นะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีของให้ขายด้วยซ้ำ อันนี้ผมอ้างอิงจากการวิเคราะห์ของคุณสตีฟที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้เลยนะฮะเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่า NVIDIA เนี่ยต้องการเปิดตัวการ์ดจอให้ทันช่วงงาน ซี อี เอส ที่เป็นงานมหกรรมเทคโนโลยีที่ใหญ่สุดของสหรัฐ เออ อันเนี้ยผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ คือถ้า NVIDIA เปิดตัวในงานนี้เท่ากับว่าเขาได้ทั้งกระแสแล้วก็ได้วางบูธฟรีๆไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เปิดตัวเนี่ยไม่ใช่แค่ NVIDIA นะครับ แต่ว่าพวกแบรนด์ partner อื่นๆเนี่ยเขาก็ต้องเอาของค่ายตัวเองเนี่ยมาตั้งโชว์ด้วย เลยกลายเป็นว่าทุกการโปรโมททุกงบการตลาดของแบรนด์ที่ขายการ์ดจอ GeForce เนี่ยจะกลายเป็นการโปรโมท NVIDIA ไปด้วยเลยนะครับ อารมณ์แบบว่ามีของขายไหมไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือตอนนี้สายตาของชาวคอมทั้งโลกเนี่ยฮะหยุดมามองที่ NVIDIA หมดแล้ว NVIDIA เนี่ยได้ hype ได้กระแสไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไล่ผลิตของตามมาขาย อันนี้เขาก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ เพราะว่ายังไงคู่แข่งอย่างทาง เอ เอ็ม ดี และ Intel เนี่ยเขาไม่มีสินค้าตรงนี้ออกมาชนอยู่แล้วนี่นะ NVIDIA เนี่ยเป็นผู้เล่นเดียวในตลาดนะครับ จะเดินช้าเดินเร็วยังไงก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งอยู่ดีนั่นแหละ และสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องรอดูทาง NVIDIA แล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะเร่งจำนวนการผลิตเพิ่มเติมขึ้นไหม เพราะจะว่าไปแล้วการ์ดจอเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการ์ดทำงานด้วยอย่างตัว RTX ห้าสิบเก้าสิบ เนี่ยมันไม่ใช่รายได้หลักของ NVIDIA นะครับ ปัจจุบันเนี้ย NVIDIA เองแค่ผลิตการ์ด เอ ไอ ที่ได้กำไรมากกว่าเยอะเนี่ยเขาก็ผลิตไม่ทันอยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้ฮะเป็นช่วงเข้าตรุษจีนอีกนะครับ และคือทางฝั่งจีนเนี่ยเขาหยุดกันแบบว่าจริงจังมากเลยนะ บางโรงงานเนี่ยหยุดเป็นเดือนเลยก็มีนะครับ ผมจึงคิดว่าการ์ด gaming ซึ่งเป็นตลาดที่เล็กกว่าของเขาเนี่ยน่าจะต้องรออีกสักพักเลยฮะ